สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนักสะสมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อรวยทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ที่ออก จำหน่ายให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชากันที่วัดซึกนะครับ เป็นรุ่น รวยมหาทรัพย์นะครับ ซึ่งรูปทรงของเหรียญนี้จะคล้ายคลึงกับ เหรียญของหลวงพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ก็จะคล้ายกับเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดตะโกนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ได้ศึกษาได้สะสมกันนะฮะ นี่ครับ เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ นำมาให้ได้ชมกันนะครับเนี่ย เนื้อเงินลงยาสีแดงออกวัดซึกนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ออกวัดซึก ก็มีความสวยงาม เหมือนกับรุ่นแรกฮะไม่แพ้กันเลยนี่ครับ มีความสวยงามจริงๆ รุ่นแรกก็ราคาไปแพงมากแล้วนะครับ แพงมากแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นย้อนยุคหรือว่าเป็น รุ่น2ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ นี่ฮะ สวยงามมาก เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน อีกเหรียญนึงจะเป็น รวยมหาทรัพย์นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็ รูปทรงคล้ายคลึงกับเหมือนเลยดีกว่าครับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ที่ออกที่วัดตะโกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ มาให้ได้ชมกัน อันนี้เป็นด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ เป็นเหรียญเสมาเหมือนเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ มาให้ได้ชมกัน ออกวัดซึกนะครับวัดซึก ก็จะมีหลายเนื้อนะครับ แต่วันนี้เอาเนื้อเงินลงยามาให้ ได้ชมกันกับเนื้อเงิน ซึ่งผมก็พอจะสะสมได้มาประมาณเท่านี้ครับ